สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ โอเคค่ะ หัวข้อในวันนี้เนี่ย อุ้มจะพาเพื่อนๆไปเพิ่มวิว YouTube ด้วยระบบอัตโนมัติ ซึ่งเป็นวิธีใหม่ค่ะ ถ้าใครอยากรู้แล้วนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากเข้าเว็บไซต์ ปั๊มฟอล ดอท คอม นะคะ ตรงหน้าคำสั่งซื้อการบริการให้เลือกคำว่า YouTube ค่ะ ตรงแพ็กเกจนะคะ ก็เลือกปั๊มวิว YouTube ค่ะ ตรงลิงก์นะคะ ให้นำลิงก์วิดีโอ YouTube มาใส่ เดี๋ยวอุ้มจะไปสอนวิธีการนำลิงก์มาใส่นะคะ เริ่มแรกเลยก็ไปที่ YouTube ก่อน จากนั้นนะคะ ก็ไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราค่ะ กดคำว่า Your Channel ค่ะ เพื่อนๆก็จะเห็นวิดีโอนะคะ ที่แยกเป็นหมวดหมู่เนาะ วันนี้อุ้มจะปั๊มแบบวิดีโอที่เป็นช็อตนะคะ คลิกเข้าไปแล้วก็กดแชร์ค่ะ จากนั้นนะคะก็เลือกคำว่า Copy Link ค่ะ นำลิงก์ไปวางได้เลยนะคะ จากนั้นคำว่าจำนวนก็ให้เพื่อนๆใส่จำนวนที่ต้องการจะทำปั๊มวิวได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็กดสั่งงานเท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะยอดเริ่มนะคะคือ ยี่สิบเอ็ด วิวค่ะ อุ้มวงลูกศรให้ดูเนาะ เดี๋ยวเราก็จะรีเฟรชหน้าจอแบบเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้นะคะยอดวิวก็ขึ้นไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า วิวแล้วค่ะ สรุปแล้วนะคะ ได้ยอดจริงแบบไม่จกตาเลยค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่มวิว YouTube สรุปแล้วนะคะ ร้าน Follow ไทยนะคะ ยอดขึ้นจริงนะคะ แบบไม่จกตา ที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวโดนโกงเลยเนาะ เพราะว่าร้านนี้นะคะ เป็นร้านอันดับหนึ่งนะคะ ที่ให้บริการเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียทุกประเภทเลย วางใจได้สุดๆ แอดมินนะคะ ใจดี แล้วก็บริการดีมากเลยค่ะ ใส่ใจอุ้มมากๆ อันนี้อุ้มขอแนะนำเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ร้านเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยค่ะ ใครว่างตอนไหนก็แอดไปได้เลยนะคะเดี๋ยวใครที่สนใจนะคะ อุ้มจะทิ้งไลน์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ กับอีกวิธีนึงเพื่อนๆสามารถไปคลิกลิงก์อัตโนมัติที่อุ้มทำไว้ให้สำเร็จรูปใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ อุ้มต้องขอตัวลาไปก่อนนะ พบกันใหม่คลิปหน้าไปละค่ะ บ๊ายบาย